ครับผมสวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาตั้งค่าวิธีการปิดการแจ้งเตือนข้อความฉุกเฉินในกรณีที่เราอยู่เกาหลีใต้นะผมเนาะเกาหลีใต้ชอบแจ้งเตือนบ่อยมากเลยนะครับผมเนาะเออซึ่งบางคนก็อ่าทำหลายอย่างนะผมเนาะมันชอบแจ้งเตือนนะผมเนาะอันดับแรกนะผมให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าของเราได้เลยนะครับผมอ่าจากนั้นนะผมเนาะให้เราไปที่ การแจ้งเตือนนะฮะ อ่าให้เราไปที่การแจ้งเตือนครับผมอ่าจากนั้นครับผมให้เราไปที่การตั้งค่าขั้นสูงนะครับผมเนาะแล้วเราขึ้นเลื่อนขึ้นไปครับผมเนาะแล้วให้เราไปที่การแจ้งเตือนอันบรรทัดสุดท้ายนะผมเนาะการการแจ้งเตือนฉุกเฉินไร้สายนี่นะครับผมเนาะคลิกเข้าไปเลยนะผมเนาะก็ถ้าเราจะปิดตรงนี้ทั้งหมดเลยก็ได้นะฮะอ่าแต่ในกรณีนี้ครับผมเนาะอันแรกก็คือแบบเราจะเปิดไว้ไหมครับผมเนาะเตือนเกี่ยวกับอ่าเหตุการณ์ที่เป็นอันตรายต่อชีวิตนะผมเนาะเกี่ยวกับอ่า อ่าสงครามอะไรเกาหลีเหนือจะยิงใส่เราอะไรแบบเนี้ยแจ้งเตือนแบบ อ่าแบบฝนตกหนักแผ่นดินไหวนะอพยพกันอะไรแบบเนี้ยอันเนี้ยครับผมเนาะเราเปิดไว้เลยนะฮะอันที่หนึ่งนี้แต่ข้อความอันที่สองนี่คือแบบเกี่ยวกับ อ่าคนหายอะไรที่มันแบบไม่ค่อยสำคัญนะผมเนาะอันนี้ก็ปิดได้เลยนะฮะในส่วนนี้ครับผมเนาะแต่ถ้าใครอยากจะปิดทั้งหมดเลยก็ได้นะครับผมนะฮะนี่ครับผมก็ปิดการแจ้งเตือนแล้วคุณก็จะไม่ได้รับการแจ้งเตือนจาก อ่าข้อความนะผมเนาะที่ทางเกาหลีใต้เขาส่งมาให้คุณแบบนี้นะครับผมโอเคนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับผม